โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะวันนี้ครับเรามาอยู่กันในเกม Pokemon masterEX กันอีกเช่นเคยนะฮะ แต่ว่าอ๋อแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอดูอะไรนิดนึง คือตอนเนี้ยมันมีโปรเจกต์ใหม่เข้ามาทุกคนแล้วมันดีกว่าแดนเด้อีกนะไอ้มูเกนไดน่ามันดีกว่ามูเกนไดน่าอีกครับนั่นก็คือลิเลียเนี่ยลิเลียมีลูนาอาร่าซึ่งแบบ สุดยอดมากครับเนี่ย ลูนาอาร่านะครับ โอ้อย่างเท่ อย่างเท่ครับเท่มากเลยอ่ะ อ่ะ อันนี้คือ Moongeist Beam อ่ะมันเป็นท่าที่แรงมากนะ damage ร้อยหกสิบอ่ะ พี่อยากรู้ว่ามันใช้ energy เท่าไหร่อ่ะ เอออยากรู้มากเลยไม่นะ อ่ะมาครับรอบนี้ครับ ก่อนที่เราจะมาถึงลิเลียเนี่ยพี่ว่านะเราต้องฉลองกันสักหน่อยครับ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรเจมด้วย อ๋ออันนี้เป็นการเติมเงินพี่ไม่เติมเนาะพี่ไม่เติม มาครับ อันนี้แหละครับคือ พี่มีสี่ตั๋วเลยนะเนี่ยตอนเนี้ย เนี่ยคือตอนเนี้ยเนี่ยพี่มีตั้งสี่ตั๋วนะครับพี่ต้องได้ แบบของดีๆแล้วล่ะมา มาแล้วหนึ่งตั๋วตั๋วแรก มาดูกันครับว่า คลิปสุ่มกาชา part ที่สองมันจะเกิดอะไรขึ้นมา มาครับ มันจะมาแล้วมา ขอ อี เอ็กซ์ โอ้โห ไม่ไม่ได้อะไม่ได้ อี เอ็กซ์ อะ ใครอะ เฮ้ย อี เอ็กซ์ เหรอ อ๋อซ้ำครับซ้ำ อ๋ อซามาโย
Our bond of friendship has grown even stronger.
โอ้ยมันงอนเราหรือไงเราแค่ไม่ใช้เอง
I'm bursting with energy.
โอ้โห ตายละ <laughs> ไม่ก็อะไรเขาเนี่ย
Smile on my face.
เวลห้าทำห้าแล้วเนี่ย
I'm Roark, a gym leader.
อ๋อคนใหม่คนใหม่คนในเหมือง
That's all my training paying off.
โอ้ยซ้ำ คนเก่า โอ้ยแต่คนนี้เจอยากอะเนี่ย
The name's Nolan.
เฮ้ย
I'm the frontier brain in charge of the battle.
เฮ้ย สี่ดาวเลยเหรอ น่าจะเก่งนะเนี่ย เฮ้ยนี่มันหัวหน้า
I'm Bubsy. You may know me as the Azalea Town gym leader in the Johto region.
ยิม ที่ ภาค โซซิลเวอร์อะ
Or maybe
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยมีป่ะเนี่ยมีมีหนูมีป่ะ โอ้ ซ้ำมาหนูมี หมดแล้วเหรอ โอ้ซ้ำซ้ำซ้ำ
Great, I did it!
โอ้ซ้ำสี่รอบแล้วเนี่ยไอคนเนี้ย โอ้ยหนูเมมาทำไมครับเนี่ย อ่ะมาครับอีกอีกอีกหนึ่ง เฮ้ยหนูเมหนูเมมาทำไมเนี่ย ถ้าทุกคนกดไลค์นะพี่อาจจะได้ตัวที่แบบดีดีดีมากๆเลย มาฮะ มา มาดูกันฮะ เฮ้ย ทุกคนขอบคุณที่กดไลค์ครับ ขอบคุณที่กดไลค์ดิ <laughs> ขอบคุณที่กดไลค์ มาฮะ เราได้ อี เอ็กซ์ ไม่ซ้ำแน่ๆ โอ้ อันนี้ซ้ำอ่ะ เฮ้ย ไม่ซ้ำเหรอ
My name is Wallace.
โอ้มิวคา รอฟ
Sit back and fully.
อี เอ็กซ์ ห้าดาว
I never stop learning,
ซ้ำซ้ำ
no matter.
I focused really hard and got stronger.
อ๋อ โอเค อ่ะ คนต่อไปฮะ ซ้ำอีกแล้วเหรอ ซ้ำ โอ้โห เฮ้ย อันนี้ใคร อ๋อ อันนี้ไม่ซ้ำ อันนี้คนใหม่ ชิตรอน
The name's Clement. I like my Pokemon battles how I like my invention.
ห้าดาว อีเอ็กซ์ เอ้าทำไมไม่มี อี เอ็กซ์ อ่ะ มันห้าดาวเฉยๆเหรอ
High voltage.
โอ้ my god
I am Bryson. I'm known as
สามดาว เดียวนะ มันมาติดกันสองตัวเลย อันนี้ ซ้ำฮะ
I don't think I'll be slowing down anytime.
I am Winona, a gym leader.
ไม่ก็อะไรครับ เนี่ยหัวหน้ายิมบิน
I am.
โอ้ my god รอบนี้มีซ้ำแค่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัว ไม่แค่นะ พี่ว่าตัวละครที่เราได้มามันก็ดีนะ มันก็ดีนะ ไม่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 นับว่าแย่ มามา อีกหนึ่งครั้งครับมา มาเลื่อนลงแบบ The Flash มาดูกันว่ารอบนี้เราจะได้ของดีไหม มาแล้วมาแล้วหมุนติ้วครับติ้ว โอ้ อันนี้น่าจะเป็น อี เอ็กซ์ ซ้ำแน่เลยอ่ะ อันนี้มันการันตี อี เอ็กซ์ หนึ่งตัวเปล่า หรือว่าไม่การันตี พี่ว่าการันตีมั้ง โอ้
I am the ice type.
ยเอาจริง เหรอ การันตี อี เอ็กซ์ หน่อยดิ
I am Bruno of the Indigo Elite.
เฮ้ย แต่เมื่อกี้พี่ได้สี่จตุรเทพสองคนเลยนะ แต่มันไม่ติด อี เอ็กซ์ อะสี่จตุรเทพอะ เฮ้ย
I don't think I'll be slowing.
อย่าให้ลุ้นดิ อี เอ็กซ์ หายไปไหนอะ อี เอ็กซ์อะ
My name is Marcel, Elite Four member.
เดี๋ยว
Someday I will be able.
ไม่มี อี เอ็กซ์ หรอ มันไม่การันตี อี เอ็กซ์ นี่หว่า โอ้ย <laughs> ดวงมันแย่ลงเรื่อยๆแล้ว เฮ้ย ขอ อี เอ็กซ์ หน่อยดิ เฮ้ย อย่า อย่าเกลือดิ ตอนแรกอุตส่าห์มาดีๆ เฮ้ย อันนี้เป็นตั๋วใบสุดท้ายแล้วนะ ทุกคน กดไลค์ให้พี่ด้วย เออ จบแล้ว ซ้ำแน่เลยอ่ะ พี่ว่ามันต้องมีแหละ อี เอ็กซ์ อ่ะ
Ooh.
เฮ้ย มีหน่อยล่ะ อี เอ็กซ์ อ่ะ
Feels like
เฮ้ย เอาจริงดิ ขอ อี เอ็กซ์ หน่อย
Ooh.
ได้โปรดอย่า อี เอ็กซ์
Someday I will be able to soar through the sky.
ขออีเอ็กซ์หน่อย มันจะหมดแล้วนะ
I've still got to get.
โอ้ อ่า มันไม่ อี เอ็กซ์ อ่ะ จบกันครับ หมดแล้วครับ ตั๋ว เฮ้ย มาดูสิ่งที่เราได้กันแป๊บนึง เดี๋ยวขอรับของรางวัลก่อน โอ้ จบกัน โอ้ ไม่นะ มาครับ เรามาดูตัวละครที่เราได้กันมา
Welcome.
อ่ะ มาดูตัวละครที่เราได้กันครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห กดเข้าไปสิ คือไอ้ตรง ไอ้ตัวตรงนี้นะครับ อ๋อ พี่จะเปลี่ยนทีม ก็พี่จะเอาตัวที่คิดว่าเมื่อกี้สุ่มแล้วมันได้ดีที่สุดมาโชว์ให้ทุกคนดูเนาะ ก็ไอ้ตัวที่สุ่มแล้วได้ดีที่สุดก็น่าจะ เอ่อ พวก เอ่อ ซีจตุรเทพสองคนเนาะ
Time for some intense training.
ส่วนอีกหนึ่งคน อีกหนึ่งคนเนี่ย ไอตัวที่ดีมากๆเลยนะ มันมีเหรอ <laughs> ถามเหอะมันมีเหรอ เอ๊ชิตรอนมันไม่ อี เอ็กซ์ อะดิ ก็น่าจะเป็นคนคน นี้นะครับ
I want to feel bedazzled by
อันนี้คือดีสุดแล้วนะ แต่มันก็ยังมีไม่สุดนะครับ ก็คือยังมีชิตรอนอยู่เนาะ เอาแทนไคลิกี้ก็ได้อะ
Me? Okay, I'll do my best.
น่าจะดีสุดแล้วนะครับ ดีสุดแล้วล่ะ <laughs> มาฮะ
So much.
thank you so much thank you <laughs> ไม่ได้อะไรเลย thank you <laughs> สุดยอด ทุกคนครับ เห็นอันนี้คือผลที่ทุกคนไม่กดไลค์ กดไลค์ สแปมไลค์มาเลยก็ได้นะฮะ แต่มันสแปมไม่ได้ดิ มันต้องแบบ เออ อีเมลนึงมันกดไลค์ได้แค่ไลค์เดียวเนาะ หมายถึงต่อคลิปนะ เอาล่ะทุกคน รอบนี้นะ รอบที่แล้วเนี่ย จากที่เราได้ซาเชียน แต่เราไม่ได้มูกินไดน่า รอบนี้เราต้องได้ลูนาอาร่าทุกคน เนี่ย เดี๋ยวพี่จะให้ดูท่า ท่า ท่าประจำตัวมันเลยนะ นี่เลย ดูดูดู ปี๊ด บินขึ้นฟ้า ชาร์จ และยิง Moongeist Beam ปอง หัวแตก มันเท่มากเลย พี่อยากได้มากเลยอ่ะ เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย ตัวเนี้ย เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น เนี่ยพี่อยากได้มากเลยลูนาร่า ฮ่า ท่ามันดีด้วยนะ เนี่ย เดี๋ยวดูท่ามันนะ มี Moongeist Beam Moonblast Potion แล้วก็ Shining Moonlight ดีมากเลยอะ อ่ะมาครับ เราจะยอมเสียสละเพชรทั้งหมดกับไอ้ลูนาอาร่าตัวนี้ มาครับ มา ทุกคนฝากกดไลค์เยอะๆ เพื่อเป็นกำลังใจในการสุ่มกาชา เฮ้ยอย่าปีด หมุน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  พี่ได้ตัว อี เอ็กซ์ ครับทุกคนพี่ได้ตัว อี เอ็กซ์ เอาละมาดูกันฮะว่าเราจะเจอไหม ซ้ำฮะ อันนี้ก็ซ้ำอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยคนนี้ไม่ซ้ำมาคนนี้คนใหม่เนาะเป็นหัวหน้ายิมที่
The leader
หัวหน้ายิมที่เจ็ดของ
rushing inside
เมืองอะไรนะจำไม่ได้แล้ว ช่างแล้วกัน
I'm Agatha of the Indigo Elite.
หุ้ยกิงก้าสีดาว โอ้โหสุดยอด ซ้ำอันนี้ซ้ำอันนี้ก็ซ้ำ ไม่ ก็
My name is Elisa.
โอ้โหห้าดาวครับ
I'm a gym leader and a model.
อี เอ็กซ์ ครับ โอ้ โมไฟฟ้าเอ้ยเดี๋ยวนะเอาจริงดิมันมันมันได้แค่นี้จริงเหรอ
Oh, guess my training was.
เฮ้ยยา
I focus.
โอ้โห แค่นี้เหรอ มัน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 ไม่ใช่แล้วนะ ลิเลีย ลิเลียมามามานี่มาลิเลีย มาต้องได้แล้วทุกคนกดไลค์นะถ้าทุกคนไม่กดไลค์ พี่จะไม่ได้ ลูนาอาร่า ทุกคนอาจจะคอมเมนต์มาก่อนก็ได้นะว่าพี่จะได้ลูนาอาร่าไหมหรือว่าไม่ได้คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะฮะมา มามามาขอให้ได้ขอให้ได้ ได้เถอะได้เถอะขอร้อง ไม่ได้เลยอ่ะโห เอาจริงนี่เสียเพชรตั้งสามพันไม่ได้เลยเหรอ โอ้ยเอาความจริงมาเสียเพชรสามพันไม่ได้เลย เฮ้ยโอ้อะไรเนี่ย โอ้โห
I'm Plumeria,
อะไร เนี่
admin of Team Skull.
ยไอ ไอ
Basically, I'm like a big sister to a bunch of level.
ไอ กิ้งก่าไอกิ้งก่าแมนโอ้
That's all my training paying off.
จะบ้าตาย
Ah, the
โอ้ มาวันนี้โอ้
That's all my.
ออกมาเยอะจังเลยไอตัวเกลือๆเนี่ย
Hello, my name's Cheryl. I'm a Pokemon trainer.
แฮปปี้ นัส เฮ้ยเอาจริงเหรอ ได้เหรอ ไอ
Hey there,
ไอวอลเกน
I'm Nate. If it's okay with you, let's team up.
ไม่ทำไมมาควรเป็นโซกาเลโอสิไม่ก็ลูนาอาร่าทำไมกัน วายตัวสุดท้ายใช่ไหมเนี่ย โอ้โห อี เอ็กซ์ วอลเกิน <laughs> เออ อี เอ็กซ์ วอลเกินไม่นะ สามพัน สามพันสุดท้าย ทุกคนกดไลค์ให้พี่ด้วยครับเออไม่มีน้ำไม่มีแรงจะเลื่อนลงแล้วเนี่ยเพชรหายไปหมดไม่ได้อะไรกลับมาเลยอ่ะ นี่นะมีให้ลุ้นด้วยทุกคนตอนนี้มีให้ลุ้นแล้วฮะ ปี๊ดเปิดประตูมา
I'm bursting Of energy.
ล็อกซี่ซ้ำอีกแล้วอ่ะ วินดี้ก็ซ้ำ
I did
โอ้อันนี้ก็ซ้ำ ซ้ำ โอ้เทพเพีย โอ้เทพเพีย
I'm Piers, the gym leader of Spikemuth.
เพียมากเลยครับตอนเนี้ย
I make dark music and use dark type Pokemon.
ผมเพียมากเลย โอ้ เฮ้ยลูนาล่าลูนาล่าว่ะ โอ้
I'm Olivia, the kahuna of Akala Island. Get ready for your hardest Pokemon battle yet.
ทำไม ทำไมทำไมทำไมอีกนิดเดียวเองอะ
I focused really hard and got stronger.
ขอลูนาล่าไม่ได้เหรอ โอ้โอ้ไอ้นี่อะไรวะเนี่ย fairy ป่ะ gen เจ็ด
This outfit was tailor-made just for me.
เอ้ย อี ชู โลตอม
One of a kind. Bet it's gonna make things way more fun.
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย มันมันมันดีไหมเนี่ย เฮ้ยอย่าดีอย่าเพิ่งทิ้ง เรา
I've grown some more.
ไม่ จบกัน เงินทั้งหมดที่เราทุ่มไป ไม่มีอะไรดีเลยอ่ะ อ๋อ สาม เก้าร้อยบาทสุดท้ายอะลองสคริปต์ดู ลองจ้อง ไม่ได้เลยเลยมาสามร้อย พี่ว่าพี่ก็ไม่ได้อะไรเช่นเคย เราอย่าเหวี่ยงแรงๆน้องเขาน่าชอบเบาๆ จืด เบาๆก็เบาๆนี่เบามากเลยนะ เฮ้ยลูนาล่ามาหน่อยดี ลูนาล่า โอ้ ใคร
I never stop learning.
ไอ้ลุง <laughs> ลุง ไอ้นี่สามร้อยสุดท้ายนะ ถ้าไม่ใช่ อี เอ็กซ์ นะ แล้วมันเป็นตัวปกติที่พี่มีแล้วนะ พี่บอกเลย ทุกคนเตรียมอุดหูได้เลย เออ อี เอ็กซ์ อี เอ็กซ์ หน่อย อี เอ็กซ์ หน่อย อ้า ตัวอะไร สี่ดาวก็ได้ ห้าดาวก็ได้ สี่ดาว
Someday I will be able to soar through the sky.
อ้า ว ไอ้หัวหน้าเกม เออ เงินพี่ โอ้โห เฮ้ยมันยากขนาดนั้นเลยเหรอ ไอ้ลิเลียเนี่ยมันยากขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ กดหน้ามันรัวอ๋อ ทำไมกัน โอ้ยได้เงินอะไรเพิ่มไหม จะไปสุ่ม ลงจง ไปอะโอ้ยไม่เหลือเลยเลย มันหลอกแล้ว โอ้ย อ่ามามามา trainer area level up area normal เวลเท่าไหร่ normal เวลห้า อ่ามาฮะ มาเซตนี้นะครับ คือเซตที่พี่เพิ่งเปิดได้ มาดูกันว่ามันจะโหดไหมนะ ไอพวกเทพเพียเงี้ย วอลเกิล <laughs> อืมทำไมกันอยากทุบหน้าจอโทรศัพท์มากเลยตอนนี้ ถ้าทุกคนครับ ถ้าทุกคนเห็นว่าพี่ไม่ได้ลงคลิปเป็นเดือนนะฮะ ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะฮะ เอ่อ พี่โดนยึดครับโทรศัพท์นะฮะ ไม่ต้อง ไม่ต้องห่วงนะฮะ หนึ่งเดือนนะ ประมาณหนึ่งเดือนกว่าเนาะ แต่ว่าถ้าพี่ไม่โดนพี่ก็จะลงคลิปเรื่อยๆเนาะ มาฮะ
I promise I won't let you down.
โอ้ อะไรวะเนี่ย นี่มัน มัน มัน มันย่ำแย่มากเลยนะ อ่ะ
I'll try not to get in your way.
มาฮะ อันนี้คือเหล่าทีมสาวๆนะฮะ อันนี้คือทีม สาวๆนะครับ
You can count on me.
มา มาดูกันครับว่าทีมสาวๆเขาจะรอดไหมนะฮะ มา มาฮะ versus ครับกับพวกทีมกากาเวลห้า แต่เราเวลหนึ่งนะ มาเลยไอ้น้อง แกนะฆ่าฉันไม่ได้หรอก ยังงั้นเหรอลุง อุ้ยทำไมมันแรงจังวะเนี่ย Stone Edge ยาน เฮ้ย Stone Edge เพิ่ม speed ด้วยเหรอ อ่ะ Sludge Wave ครับ โดนหมดเหรอ ยังแรง มัน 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 โอ พี กันละ Electric Field
Ready to be stunned?
มีค่าเพิ่มเลือดไหมเนี่ย วายชาร์จ
You know what to do.
อย่าเลย เฮ้ย เฮ้ย ทำไมดีคอยแรงจังเลยอ่ะ โอ้
Is that all you've got?
ย ชนะง่ายๆเลยครับเนี่ยทีมสาวๆเนี่ย
Yeah, we're on a roll. We're shining even.
มาฮะต่อไปครับ ทีมผู้ชายมั่ง
I'm starting to feel like a polished diamond.
ฮะ อืมพี่รู้สึกว่าทีมผู้ชาย เอ้ยเนี่ยพี่ก็ผิดอ่ะ อ๋อ ไม่นะ พี่ก็ผิดนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราสู้อีกรอบดู รอบนี้เราเวลมากกว่าแล้ว Sludge Wave ตายให้หมด ลงนรกไปซะ Spark ครับ แค่นี้ก็ตายแล้วมั้ง
Work it.
Spark เถอะไม่ตายก็ซ้ำอ่ะ เอาดิ X Speed ฟาดหน้ามันเพื่อน ปัง <laughs> เรียบร้อยฮะ โห ง่ายมากเลยอะ
Is that all you've got?
โอเคฮะ เวลสิบกันละมา
Yeah, we're on a roll. We're shining even.
ต่อไปเป็น ทีมผู้ชาย
Starting to feel like a polished diamond.
หวังว่าพี่จะไม่กดผิดอีก มาครับทีมผู้ชายนะครับ มาครับเอ่อก็ทีมผู้ชายนะครับ เราจะเอาใครดี ต้องเป็นตัวที่เพิ่งสุ่มได้อะ <laughs> โอ้ยตายแล้วผู้ชาย อี เอ็กซ์ มีสอง คน
It's great to be here. Now let's show them how it's done.
โอ้
Always ready to rock.
ย ผู้ชาย อี เอ็กซ์ มีแค่สองคนเองอะเอ้ยมีผู้ชายที่เราสุ่มได้อีกไหมอะเอ้ยมีเปล่าชิตอนเรามันแบบ เอาใครดีอะลุงหนวดเหรออ่ะมามาลุงมา
All right, I'll go with you.
แต่ว่าพี่อยากได้ตัว อี เอ็กซ์ เหมือนกันอะที่เป็นผู้ชายอะมีตัวอะไรบ้าง อี เอ็กซ์ ที่เป็นผู้ชายเนี่ยอ่ะต้องเป็นคนคนนี้ แหละถึง
I want to feel bedazzled by your
มันจะ แบบ ยำแย่อนาถายิ่งนัก <laughs> ว่าโอ้มาฮะทีมผู้ชายครับ
beauty.
อุ้ยแอร์เอทไฟเอาไฟไปครับไฟ
Hit 'em where it hurts.
ป้องเฮ้ยเฮ้ยแรงมากอ่ะนี่มีท่าออฟตัสด้วยเหรอออฟตัสดิไปซื้อแว่นออฟตัสดิอืมอ่ะเราจะใช้ท่ามอนเตอร์พูนะฮะ
Yes!
ป้องไม่ตายเบิร์นไม่สแลปไปเลยเพื่อนเบาจังเฮ้ยในสแลปเบามากเลยอ่ะอ่ะแอร์เอดดิโอ้โหแอร์เอดพอๆกันเลยนี่นี่ต้องเจอสายบัฟนี่
Check this out.
ต้องเจอบัฟ
Behold!
โอ้ยไม่ก็ไปเลย signature move
Here's a number I had saved just for this.
โอ้ทีมผู้ชายมันเล่นยากมากเลยอะเอาตระกูลอู้ยปังหกร้อยสี่หกไอ้นี่มันเวลเวลหนึ่งเองนะโหเวลหนึ่งตีโคตรแรงอะ
Glad we were able to battle.
โอ้ my god
This just gave me an
Another step forward.
เฮ้ย
We've only just begun.
ทีมนี้มัน เล่นยากมากเลยนะ เฮ้ยจะปาดโอ้กดผิดอีกแล้วนี่กดผิดเหมือนเธอเหมือนทีมผู้หญิงเลยอะแต่ทีมผู้หญิงมันไม่ได้โชว์ signature move แล้วเพราะมันเก่งเกิน อ่ะ มาฮะ ไฟไปกลางครับ ดูซิว่าจะเจ็บหนักแค่ไหน หูเกือบตายอ่ะ โหถ้าไฟมันแรงจริงครับ
Beautiful.
ไฟเลยฮะ ไฟ ตบมัน บินครับบิน นี่แน่ ป้อง หัวแตกครับ <laughs> เรียบร้อยฮะ จี จี ครับ อามารุตก็ไม่รอด
I'm glad we were able to battle.
สุดยอดมาก ครับ
This just gave me.
Another step forward.
แต่แต่ทีมของ
We've only just begun.
ผู้ชายตัวที่พี่คิดว่าเก่งสุดอะคือตัวซ้ายสุดอะไอคนใช้วอลเกิลอะ เฮ้ย วอลเกิลก็ไม่ได้กากนะ แต่พี่อยากได้อันตาบีดอะโอ้ ใจร้ายมากเลยอะ ไม่ให้อันตาบีด โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ